ขออนุญาตกลับก่อนเพื่อน
ครับโชคดีขอให้เดินทางปลอดภัยเพื่อน
ไป เจอกันใหม่เพื่อนปีหน้า
ผมยังติดตามช่องชินโจอยู่นะครับ
ครับขอบคุณครับเพื่อนครับ
โชคดีครับ
เจอกันใหม่เฮ้ยธีรวัตรบุญมายา นครปฐมเจอกันใหม่เพื่อนโชคดีเว้ย
ครับผม
ปีหน้าเจอกันที่เมืองกาญ bye bye ไอ้ น้องน้อง bye bye ทารา ทารา bye bye เพื่อน ทาราจะอา ขนอง นครสวรรค์ทาราลาลี ช่วย ไป จืดมีอะไรจะบอก
ว่า
ขอบคุณสำหรับ อ่าน้ำอ้อยน้ำตาล
อ๋อ
กับข้าวอร่อยมาก
ครับผม
กับข้าวเพชรบุรีอุ้ยอร่อยจริงอร่อยจริง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผม
ดุน ไป ลากล้องก่อนลากล้องก่อน
โชคดีโชคดีเพื่อนเจอกันปีหน้าที่กาญจนบุรี
โอเค โอเคลากล้องก่อนพี่ยา โอเค ครูอ้อยน้องก้าว เจอกันไหม จบไปอยู่กับพ่อที่นครปฐมเออสมุทรปราการนะ คุณนายคุณนายแมมสวัสดีครับคุณนายครับคุณนายท่านสำเริง ไอ้แมมน้ำหนักตัวเพิ่มป่ะ สวัสดีคุณครู สวัสดีครับ
พูดถึงน้ำหนัก
รวยมีอะไรเก่า
คุยกับผู้หญิงนะอย่าคุย
เดินทางปลอดภัยเพื่อน
ไม่มันผอมเกินไปมันน้ำหนักกำลังดี
คิดคิดถึงเพื่อนปากน้ำทุกคน
เสียมารยาทมากถ้าถามถึงน้ำหนัก นี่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 ตบตบ
เอามึงลองด่า มึงลองด่ามึงลองด่าเมียให้กูฟังดิ
อันนี้
มึงลองด่าเมียให้กูฟังดิ
ไม่อันนี้นี่จะบอกเลยนะห้ามพูดถึงน้ำหนักเด็ดขาดการคุยเรื่องเรื่องเมียเพื่อนเนี่ย
อ่า โอเคมึงมึง
ห้ามถามเรื่องน้ำหนัก
มึงลองอ่ะมึงทำเอ็ม
เพราะมัน
โอ ยู อะไรกับเมียมึงไว้เอามึงลองบอกดิ ไอ้โรดมึงทำ เอ็ม โอ ยู อะไรกับเมียมึง
ก็ตกลงกันแล้วว่าตอนหน้าเพื่อนๆน่ะยอมยอมกูหน่อย
ว่า เอาตรงขึ้นเสียง
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านเนี่ยกูยอมมึงทุกอย่างเลย
เออ มึงขึ้นเสียงดิ
เฮ้ยมึงยังไงวะแอบ
เฮ้ย อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งดังกว่านี้เฮ้ย
จ้า เฮ้ยยังไง
เออขออีกรอบหนึ่งเฮ้ย
พอแล้วไปเฮ้ยอ่า
โชคดีเพื่อนโอเคโอ้ยขออีกรอบหนึ่ง
เฮ้ยพอแล้วเว้ย
เออขออีกรอบเดียว
เฮ้ยยังไงกันวะ
โอเคมันโอเคเพื่อน bye bye วาด bye bye น้อง
bye bye เพื่อน
โอเคโอเคเออ
กูไงหลับแม่เสียงทะลุนู่นน่ะ
บ๊ายบายเจอกันใหม่เมืองกาญ
มึงตกใจไหมมึงตกใจไหม
แต่เช้าเลย
ตกใจไหม เพื่อน bye bye หัวหน้าหัวหน้าสวัสดีครับ
ครับผม
bye bye กล้องหน่อยเจอกันใหม่ปีหน้า
ครับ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 
ผ้าผ้าขาวม้าผมอยู่ไหนเฮ้ยไอ้ลังเก็บเก็บระเบิดเก็บไว้ให้กูหน่อย
เออเออ
ลังเก็บระเบิด
ว่าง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 
ไปงัดแล้วก็ระเบิด
มึงตายไม่เป็นผู้
bye bye
นกวี
จืดปึ๊ด โอ้ย bye bye
สวัสดีครับเจอกันใหม่ครับ
ขออีกรอบดูก่อน เดี๋ยวขออีกรอบเพื่อนกูจะจบคลิปแล้วขออีกรอบหนึ่งแบบดังๆด่าเมียด่าเมีย ด่าขอแบบกูขอรอบเดียวรอบเดียว
พอแล้วมั้ง
รอบเดียวให้สมศักดิ์ศรีหน่อย
มันเยอะไปเดี๋ยว
มีลงไม้ลงมือด้วย
เดี๋ยวมันทนไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยกูขอร้องขอรอบเดียวก็จบคลิปเร็ว
ฮะ
มึงดูเมียยังไงให้เมียกลัว
เดี๋ยวมันจะทนไม่ไหวอะเนี่ยมัน
มึงเด็กเพชรใช่ป่ะกูขอ
เดี๋ยวเดี๋ยวฟิวมันขาด
กูขอคลิปกูขอรอบเดียวก่อนที่จบคลิปเพื่อน
มันยังไงกันวะ เดี๋ยวเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาด เดี๋ยวเดี๋ยวฟิวมันขาด